เรื่องแรกนะครับ เรื่องแรกที่จะเน้นให้พวกเราเพราะเป็นเน้นในเนื้อหาสาระก็คือเรื่องส่วนได้เสียในการทำประกันภัย นะครับ ไอ้ตรงส่วนได้เสียเรื่องการประกันภัยท่านระวังให้ดีนะครับ ว่าเป็นส่วนได้เสียของผู้เอาประกันภัย ไม่ใช่ส่วนได้เสียของผู้รับประโยชน์ นะ เพราะผู้รับประโยชน์เนี่ย ในหลักกฎหมายแล้วเป็นใครก็ได้ เพียงแต่หลักปฏิบัติของบริษัทเท่านั้นเอง ส่วนใหญ่เขาจะให้ต้องเอาคุณพ่อคุณแม่ลูกสามีภรรยา มาเป็นผู้รับประโยชน์นะครับ นั่นคือหลักของเขา หลักปฏิบัติไม่ใช่หลักกฎหมายนะแต่ว่าคนที่จะทำประกันก็หมายถึงว่า เราจะทำประกันชีวิตให้ลูกให้ภรรยาให้คุณพ่อคุณแม่ เราเป็นผู้รับเบี้ยเนี่ยอันนี้ เราต้องเป็นผู้ทำต้องมีส่วนได้เสียนะครับ นะอันนั้นคือหลักแรกที่ว่ากันไป คราวนี้พอมาถึงอีกอันหนึ่งก็คือเรื่อง ปกปิดข้อเท็จจริง ตรงนี้เราก็ไล่กันไปนะครับ คราวนี้มีอยู่ตัวหนึ่งวันนี้ที่เราจะเรียนเราจะเรียนเรื่องนี้ครับ เรื่องการชดใช้ค่าสินไหมทดแทน การชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเนี่ยจะอยู่ในไหน การชดใช้ค่าสินไหมทดแทนก็จะอยู่ในประเภทของประกันวินาศภัย นะครับ เพราะประกันชีวิตเนี่ย เวลาทำประกันชีวิตแล้วคนตาย เวลาจ่ายเงินเราจะไม่เรียกค่าสินไหมทดแทน เราจะเรียกว่าเป็น จ่ายเป็นเงินจำนวนหนึ่งคือทุนเท่าไหร่ทำเท่าไหร่ก็ว่ากันไป เพราะประกันชีวิตเนี่ยจะมาต่อรองไม่ได้ นะครับ จะบอกว่าโอ๊ย ผมรับประกันคุณล้านหนึ่งเนี่ย ตอนเนี้ยคุณเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายชีวิตคุณเหลือขีดเดียวเอาไปแสนเดียวพอไม่ได้นะจะไปต่อเถียงไม่ได้เพราะนั้นเมื่อประกันชีวิตคุณรับเขาล้าน ถ้าเขาตาย โรคภัยไข้เจ็บเป็นอะไรคุณก็ต้องจ่ายล้านหนึ่ง แต่ถ้าเขาไปเข้าเงื่อนไขบอกว่า ถ้าคุณทำประกันชีวิตและประกันอุบัติเหตุ แล้วปรากฏว่าเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายจะตายอยู่แล้ว บังเอิญซ้อนมอไซค์ไปถูกรถยนต์มาชนท้ายเปรี้ยงหัวน็อกพื้นตาย ตายด้วยอะไรครับตายอุบัติเหตุนะตายอุบัติเหตุเพราะนั้นบริษัทก็ต้องจ่าย1 ล้านทุนประกันชีวิตกับอีก1 ล้านอุบัติเหตุ นะก็ต้องสองส่วนด้วยกัน นะครับบริษัทประกันจะบอกโอ้ยไอเนี่ยทิ้งไว้ไม่เกิน7 วันตายอยู่แล้วรับรองนะก็ไม่ได้ แต่คราวนี้เคยมีเรื่องจริงเกิดขึ้นนะตอนนั้นที่ลำปาง ลักษณะอย่างเงี้ย คือคนตายเนี่ย ซ้อนมอเตอร์ไซค์มา กลับจากโรงพยาบาลโรงพยาบาลบอกว่า คุณยายเนี่ยเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย ตอนนี้ หมอไม่รับรักษาแล้ว ไม่หายแน่นอน ไม่เกิน7 วันตายแน่นอน นะ ระหว่างที่ซ้อนมอเตอร์ไซค์กลับบ้าน มีรถ มาเฉี่ยว คุณยายก็ตกลงมา ไปนอนโรงพยาบาลได้2 วันตาย ปรากฏว่าพอไปดูผลคดีออกมาว่า รถยนต์ที่มาเฉี่ยวเนี่ย แค่ประมาทธรรมดา ไม่ได้ทำให้เขาตาย บอกว่าผมก็ไปถามร้อยเวรว่าทำไมถึงไม่ชี้ว่าเขา รถยนต์น่ะประมาททำให้ เฉี่ยวชนคนตายเขาบอกไอ้สาเหตุที่ตายมันไม่ได้เกี่ยวกับไอ้ อุบัติเหตุทางรถเลย เพราะไอ้ที่ตกลงมาเนี่ยมันเป็นแผลถลอกนิดเดียว คนที่ซ้อนท้ายนะคุณยายนะ สาเหตุที่ตายจริงคือมาจากมะเร็งเขานั่นแหละ ไอ้คนที่ขับรถเฉี่ยวนี่ก็เลยรอดตัวไปไม่งั้นโดนไอ้ฆ่าคนตายโดยประมาทใช่ไหมครับนะโชคดีไปเพราะว่า อันนั้นมันเป็นคดีปกติไม่ ยืนยันได้เลยว่าไม่ได้วิ่งเพราะว่าผมรู้จักร้อยเวรที่นี่ดีเขาเป็นคนดี ไม่มีปัญหาดูแล้วปรากฏว่า ผลการตายเนี่ยเขาตรวจสอบยืนยันจากแพทย์เลยแพทย์บอกว่าตายจากมะเร็ง เพราะก่อนนั้นคือไปตรวจที่โรงพยาบาลอยู่แล้ว แล้วโรงพยาบาลบอกว่าอยากกินอะไรก็กินอยากไปไหนก็ไปเพราะไม่เกิน7 วันคุณตายแน่นอนเพราะรักษาไม่ไหวคือฉายแสงไม่ได้แล้วอะไรแล้วนะครับ บังเอิญมาเกิดเหตุแค่นั้นเอง ครับนะนี่ก็เลยมาเล่าให้เราฟังว่าถ้าอย่างนี้เนี่ยก็ถือว่าตายป่วยตายไข้ ไม่ได้ตายจากอุบัติเหตุ ถ้าทำประกันชีวิตก็ได้เท่าเดียว ถ้าซื้ออุบัติเหตุถ้าจะตายจากอุบัติเหตุก็ต้องมีสาเหตุมาจากอุบัติเหตุถึงจะได้เด้ง เหมือนอาทิตย์ก่อนรุ่นพี่ท่านถามว่าเอาแล้วอย่างตำรวจเราอะ ทำประกันชีวิต ซื้ออุบัติเหตุ แล้วถ้าเกิดว่าระหว่างที่เราไป จับผู้ร้ายเนี่ยต่อสู้ยิงกัน เราพลาดท่าถูกยิงตาย ประกันชีวิตจ่ายหรือเปล่า บอกประกันหลักเนี่ยจ่ายอยู่แล้วประกันชีวิต แต่เรื่องอุบัติเหตุเนี่ยเขายกเว้นไม่จ่ายเพราะเขาบอกว่าอุบัติเหตุตรงนี้มันเสี่ยง เขาไปเขียนไปในกรมธรรม์เนี่ยเขายกเว้นเลย รุ่นพี่ท่านก็น้อยใจบอกถ้างั้นต่อไปถ้าไอ้พวกตัวแทนบริษัทประกันมันโดนปล้นผมไม่ไปช่วยแล้ว รอให้ปล้นเสร็จแล้วผมค่อยไปเพราะอะไรเพราะผมไปช่วยผม โดนยิงไม่จ่ายผมนี่ <laughs> โอเคก็ไปเสี่ยงเรื่องอะไรครับเรื่องละเว้นไปอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับ <laughs> ก็หลายอย่างนะครับนะวันนี้ จะเป็นเรื่องของวินาศภัยเพราะเป็นเรื่องการชดใช้ค่าสินไหมทดแทนการชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเนี่ย แบ่งเป็นสองฝั่ง นะ ฝั่งหนึ่งคือชดใช้ของตัวเราตัวผู้ประกันภัยตัวทรัพย์สินเรา อีกฝั่งหนึ่งคือชดใช้ให้กับคนอื่น การชดใช้ให้กับคนอื่นนั่นน่ะ เราไม่เรียกว่าเป็นตัวทรัพย์สินแต่เราเรียกว่าเป็นประกันความรับผิด ท่านนึกภาพประกันรถ ถ้าเป็นประกันพรบ ประกันพรบเนี่ยจะคุ้มครองเฉพาะคนไม่คุ้มครองรถ เราขับรถไปแฉลบ เจ็บเองตายเอง บริษัทก็จ่ายในส่วนของเราเฉพาะค่าเสียหายเบื้องต้นถ้าเราขับเอง แต่ถ้าเกิดเราพาคนไปด้วย เอาคนซ้อนไป เอาไปแฉลบ คนซ้อนตาย เราผู้ขับรับผิดกับเขาไหมต้องรับผิดใช่ไหมเพราะเราพาเขาไปตาย ประมาททำให้เขาตาย บริษัทประกันก็เข้ามารับผิดชอบแทนเราชดใช้ค่าโลงศพให้เขาเฉพาะพรบ 200,000 นี่ครับเขาเรียกว่าประกันความรับผิด นี่ คือถามว่าไอ้คนตายเนี่ยไอ้คนที่ซ้อนมาเนี่ย เป็นคู่สัญญากับบริษัทไหม ไม่ได้เป็นไม่เกี่ยวเลยเราเนี่ยเป็นคนทำประกันเราเป็นเจ้าของรถเราทำประกัน เพราะฉะนั้นรถคันนี้ขับไปไปชนใครก็ตามไปชนทรัพย์สินเสียหายไปชนถ้าเป็นประกันที่คุ้มครองทรัพย์สินนะประกันประเภท1 2 3อะไรเนี่ย อันนั้นก็จะคุ้มครองเรื่องทรัพย์สินด้วย คุ้มครองชีวิตด้วยนะครับอันนั้นก็เป็นเรื่องตามแต่ประเภทของประกันตรงนั้นเราเรียกว่าเป็นประกันความรับผิด นะครับแต่ถ้าตัวรถเรา ก็ต้องซื้อประกันตัวรถก็ประเภท1 2 3ที่เราเคยได้ยินเพราะประกันรถเนี่ยมันจะคุ้มครองทั้ง เหตุเกิดจากรถชน รถคว่ำ รถเสียหายรถสูญหายรถไฟไหม้ รถน้ำท่วมอะไรสารพัดอย่างที่เกิดจากรถ ประเภทหนึ่งนี่จะคุ้มครองเยอะ เพราะนั้นรถเกิดเหตุ บริษัทซ่อมให้ชดใช้ให้ แต่ถ้าเกิด รถเราขับไปก่อเหตุแล้วผู้อื่นเสียหายอันนั้นเขาไม่เรียกว่ารถเสียหายเรียกว่าเป็นความรับผิดของเรา ความรับผิดตรงนี้ถ้าอยู่ในกฎหมายเราจะไปลงในมาตรา 887 เป็นประกันภัยค้ำจุนนะประกันภัยค้ำจุนเขาจะเขียนบอกว่า บริษัทประกันเนี่ยจะรับผิดชดใช้ค่าเสียหายทดแทนเนี่ยก็ต่อเมื่อผู้เอาประกันภัยต้องรับผิด มันจะเขียนไว้ตรงนั้นเลยนะอันนี้ก็เป็นอีกหลักหนึ่งหลักประกันภัยค้ำจุนนะครับอันนี้ผ่านๆรับทราบไว้เพราะไม่เน้นเพราะไม่ออกข้อสอบนะอันนี้ให้พวกเราได้รับรู้แต่ว่าให้พวกเราได้รู้ว่าอ๋อ มันเป็นประกันตัวนี้แหละ ที่ต้องจ่ายในกฎหมายเราแล้วก็ ไปคุ้มครองความรับผิดบุคคลภายนอก เราเรียกว่าประกันภัยความรับผิดนั่นเองอย่างที่เราเรียกประกันพรบประกันพรบที่ประกันบุคคลที่3อะไรต่างๆที่เราได้ยินนะ คือประกันความรับผิดต่อบุคคลอื่น ถามว่าแล้วตัวเราถ้าขับเราได้น้อยได้เท่าค่าเสียหายเบื้องต้น เจ็บก็ได้ 15,000 ตายก็ได้ 35,000 แต่ถ้าไปชนคนอื่นตาย คนอื่นได้ 200,000 เนี่ยหรือเอาคนซ้อนไป แล้วเคยมีเรื่องตลกนะ พวกเราอยู่ในวงการตำรวจเนี่ยพวกเราจะเจอเรื่องพวกนี้เยอะ ขับมอเตอร์ไซค์ไปเอาภรรยาซ้อน แฉลบเองนี่แหละเสียหลักแฉลบปุ๊บตกข้างทางภรรยาหัวฟาดพื้นตาย กลัวความผิดกลัวติดคุกไหมตายภรรยาไปตาย ไปวิ่งตำรวจ ไม่รู้ว่าช่วยผมหน่อยเถอะโอ้ยขอเถอะนะ สรุปผลคดีออกมาว่าไงครับ ออกมาบอกว่าขับรถไปดีๆมีสิบล้อพุ่งมาจะมาชน เลยตกใจหักหลบลงข้างทางรถแฉลบ เมียหัวฟาดพื้นตาย คดีออกมาผิดไหมเราผิดไหม ไม่ผิดสิใช่ไหมเราไม่ผิดสิเพราะมันสิบล้อผิดมันจะพุ่งชนเราอะนะ แล้วพอไปยื่นเบิกประกันประกันก็จ่ายแค่ 35,000 บอกอ้าวแล้วทำไมผมไม่ได้ 200,000 ล่ะ แล้วคุณผิดหรือเปล่าเอาคุณไม่ผิดอ่ะไม่ผิดไม่ผิดไม่จ่าย เห็นไหมเนี่ยนะครับแล้วเนี่ยบางครั้งเนี่ยพวกเราต้องอธิบายชาวบ้านบอกว่าเฮ้ยประกันเนี่ยนะเขาประกันความรับผิด ถ้าคุณไม่ผิดเขาไม่จ่าย และที่เจ็บปวดยิ่งกว่านี้ หนักกว่านั้นก็คืออย่างนี้ สมมติเราขับมอเตอร์ไซค์ไปแล้วมีคนซ้อนไปเนี่ย แล้วเกิดใครไม่รู้มากลางคืนมาชนท้ายเปรี้ยง เราตายทั้งคู่ แล้วไอ้คนชนหนีเลยนะหนีหายจ้อยเลย ไอ้สองคนเนี่ยครับ เบิกจากบริษัทประกันเนี่ยได้เฉพาะเบื้องต้นคือได้คนละ 35,000 35,000 บอกอ้าวทำไมไม่ได้ 200,000 ถ้าจะเอา 200,000 ต้องไปเอาจากคันที่ชน ไปไหนมันหนีไปแล้วเนี่ยครับเนี่ยโอ้ยมันสารพัดอย่าง แต่ถ้ามันหนีเฉพาะคนก็ดีถ้าเราเจอรถนะ เราไม่ต้องสนใจ ถ้าเจอรถปุ๊บรถคันนี้มีประกันที่ไหนบริษัทประกันต้องจ่าย จะไปบอกว่าเฮ้ยรอจับตัวคนขับได้ก่อนสิผมไม่รู้ยังไม่ได้สอบสวนความผิดไม่เกี่ยว เพราะพรบจราจรท่านจำได้ไหมท่านได้เรียนไหมพรบจราจร มาตรา78ใช่ไหม ผู้ใดกระทำผิดเรื่องจราจรเนี่ยต้องหยุดรถเพื่อช่วยเหลือผู้เจ็บอะไรใช่ไหม วรรคสองว่าไง ผู้ใดหนี สันนิษฐานไว้ก่อนว่า ผิดใช่ไหมไอ้ที่ชาวบ้านเขาพูดกันว่าถ้ามันหนีหนีผิดเนี่ยก็มาจากมาตรานี้ มาตรา78ของพรบจราจรเราเขาเขียนตรงนี้เลยว่าเพราะฉะนั้นใครก็ตามถ้าหนีสันนิษฐานว่าผิดพอผิดปุ๊บบริษัทประกันต้องจ่ายเพราะบริษัทประกันรับประกันความรับผิด นั่นเอง เห็นไหมครับนี่แหละครับอันนี้เป็นเรื่องที่มาที่ไปของประกันจะมีประกันชีวิตมีประกันทรัพย์สินแล้วก็ประกันความรับผิด อันนี้วันนี้ที่เราจะเกริ่นให้ท่าน ไล่ไป โอ้ยมันช้าเนาะ เสียดายท่านที่เพิ่งมาวันนี้เนาะก็ต้องไล่ตามเพื่อนนะเพราะมีส่วนได้เสียกับเรื่อง ปกปิดข้อเท็จจริง เกิดสองเรื่อง วันนี้เราว่าเรื่องนี้ อันนี้เป็นหลักเป็นข้อที่3ที่พยายามที่จะมาเน้นให้ท่านเพื่อจะเอานำไปออกข้อสอบให้พวกเรานะครับนะ ข้อแรกก็คือเรื่องส่วนได้เสีย ข้อ2เป็นเรื่องปกปิดข้อเท็จจริง อันนี้ข้อที่3ข้อ3ก็เป็นเรื่องการชดใช้ค่าสินไหมทดแทนนะครับ อันนี้จะอยู่ในมาตรา 877 นะครับนะ 877 ตรงนี้ มันยาวก็จริง นะเนื้อหาเยอะนะมาตรา 877 เนี่ยนะ แต่ว่า ให้ท่านทำความเข้าใจแล้วท่านเวลาท่านจำหรือท่านท่องเพื่อจะตอบหลักกฎหมายเนี่ย ท่านไม่ต้องเขียนให้เป๊ะ เขียนตามความเข้าใจของเรา นะว่า ผู้รับประกันภัยคือบริษัทเนี่ยมีที่ต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทนดังนี้ก็ว่าไปนะเพราะตรงนี้เนี่ย เกิดขึ้นตามมาตรา 861 ก่อน นะฮะถ้าท่านลองดู 861 มาตราหลักของเราเลย 861 บอกว่า สัญญาประกันภัยคือสัญญาที่บุคคลกรณีตกลงจะชดใช้ค่าสินไหมทดแทน เมื่อมีเหตุวินาศภัยเกิดขึ้นนั่นแหละครับนะอันนั้นคือหลักเขาอยู่ตรงนั้น เมื่อหลักเขาอยู่ตรงนั้นปุ๊บ ตอนนี้พอเกิดวินาศภัยขึ้นแล้ว วิธีการชดใช้ยังไงว่าไปตามนี้ ชดใช้ก็คืออันแรกก็คือว่า ถ้าจะชดใช้ก็คือชดใช้ตามความเสียหายที่แท้จริง ทุกวันนี้ที่มีปัญหากันกับระหว่างบริษัทกับประชาชนที่เวลาเรียกร้องกันเนี่ย สืบเนื่องมาจากข้อนี้เลยล้วนๆเลย ต้นเหตุของการทะเลาะกันทุกวันนี้มาจากวงเล็บหนึ่งนี่แหละ ชดใช้เท่าไหร่ชดใช้ตามความเสียหายที่แท้จริง แล้วเท่าไหร่ล่ะแท้จริง มันเท่ากันไหมมันก็ไม่เท่ากันเพราะบริษัทประกันก็อยากจะจ่ายน้อย ประชาชนก็อาจจะได้มากก็เถียงกันทะเลาะกันนะเกิดเหตุขึ้น ถ้าลองนึกภาพ เอาเฉพาะตัวเราเนี่ยสมมติเราจะเอารถเข้าซ่อมอู่ เราไปตีราคาสัก3อู่ อู่ตีเท่ากันไหมครับ ตีไม่เท่ากันหรอกเพราะอะไรครับเพราะแต่ละอู่ก็ค่าใช้จ่ายก็ต่างกันมาตรฐานการทำมาตรฐานการซ่อม ฝีมือแรงงานไม่เท่ากันอู่บางอู่ใช้ช่างที่มีความรู้ จบปวช ปวส จบช่างยนต์โดยตรง ช่างบางคนเอาประสบการณ์ ช่างบางคนพูดไทยไม่ชัด มาจากไหนมาจากต่างประเทศนะหรือฝึกฝนเอาอะไรเอาสอนกันไปนะครับนะสารพัดอย่าง นะครับเพราะฉะนั้นค่าแรงอัตราค่าจ้างต่างๆก็ต่างกัน นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยเป็นที่มาที่ไปบอกว่าเวลาชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเนี่ยให้ชดใช้ตามความวินาศภัยที่แท้จริงหรือความเสียหายที่แท้จริงเนี่ยตรงนี้ก็เลยเป็นปัญหาขึ้นมาเป็นปัญหาอย่างไร ท่านยังไม่ได้เรียนกฎหมายพยานใช่ไหมครับ ยังเนาะกฎหมายพยานเขามีหลักอย่างนี้นะจำไว้ง่ายๆผู้ใดกล่าวอ้างผู้นั้นพิสูจน์ นะผู้ใดกล่าวอ้างผู้นั้นต้องพิสูจน์เพราะฉะนั้น เวลาเรียกร้อง บริษัทประกันบอกคุณจะเรียกร้องเท่าไหร่ค่าซ่อม เจ้าของรถก็บอกผมจะเรียกร้องค่าซ่อม 50,000 บาท ใครกล่าวอ้าง ผู้เรียกร้องกล่าวอ้างว่าจะเรียก 50,000 เพราะฉะนั้นเมื่อผู้เรียกร้องคือเจ้าของรถเนี่ยกล่าวอ้างว่า 50,000 ผู้เรียกร้องหรือเจ้าของรถเนี่ยก็ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าความเสียหายเนี่ยแท้จริงคือ 50,000 พิสูจน์ยังไง หนึ่งก็มีการประเมินราคาจากอู่ ใช่ไหมครับประเมินราคาแล้วมีใบรายการค่าอะไหล่ มีรายการค่าแรง มีรายการความเสียหายแจกแจงต่างๆว่าใช่ไหมโอเคไหมต่อรองกันเจรจากัน นะครับเพราะบางครั้งอู่เนี่ยก็เมคราคา เพื่อจะเอากำไรประชาชนมากๆบริษัทก็มีหน้าที่มาตรวจสอบมาคัดกรอง นะครับนะอันนี้คือที่มาที่ไปของ วงเล็บหนึ่งนะครับปัญหาต่อมาก็คือว่า ถ้าการชดใช้ค่าสินไหมทดแทน ใน รูปแบบของสัญญาประกันภัยเรานะครับ มันมีค่าเสียหายอะไรบ้าง ค่าเสียหายตรงนี้เนี่ยครับ มันรองรับมาจาก กฎหมายเรื่องละเมิด เรื่องละเมิดพวกเราได้เรียนหรือยัง ยังเนาะ ละเมิดมันจะอยู่มาตรา 420 ละเมิดเนี่ยมันจะต่อจากเรื่องหนี้นะจากหนี้แล้วมาละเมิดนะ การชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเนี่ยมันมาจากความเสียหายที่เกิดจากเหตุละเมิดเกิดขึ้นมานะ420 ที่บอกว่าผู้ใดประมาทหรือจงใจทำให้ผู้อื่นเสียหายก็ต้องรับผิดชดใช้ค่าเสียหาย ชีวิตร่างกายอนามัยว่าไปเรื่อยๆนะครับอันนี้คือการวางแนวทางของกฎหมายเรื่องละเมิด บริษัทประกันก็มารองรับเรื่องละเมิดเพื่อมาชดใช้ค่าสินไหมทดแทนของความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับตรงนี้ เวลา การกำหนด ตัวอย่างข้อสอบนะครับ ข้อสอบก็จะออกมาในรูปว่า บอกว่า ผู้เอาประกันภัยหรือเจ้าของรถ ทำประกันรถยนต์ประเภทหนึ่ง ทำประกันรถยนต์ประเภทหนึ่งนะ การทำประกันรถยนต์ประเภทหนึ่งคุ้มครองอะไรบ้าง การทำประกันรถยนต์ประเภทหนึ่งก็คือคุ้มครองถ้ารถคันนี้ไปเกิดเหตุเองไปพลิกคว่ำไปเสียหาย บริษัทซ่อมให้ รถคันนี้ เอาไปชนกับรถคันอื่นรถคู่กรณี ไม่ต้องสนใจเรื่องผิดเรื่องถูกรถคันนี้บริษัทซ่อมให้อยู่แล้ว เพราะมีประกันเพศหนึ่ง แต่ถ้าเกิด คู่กรณีจะมาเรียกร้องเรา ผลคดีจากตำรวจจากทางท่านเนี่ยจะต้องสรุปออกมาดูจาก ที่เกิดเหตุดู กฎหมายจราจรปุ๊บ อ้าว เราขับไปข้ามไปชนเขาในเลนเขา เราขับประมาทอะไรปุ๊บตามพรบจราจร พนักงานสอบสวนก็ชี้ออกมาว่า เราผิดเมื่อเราผิดปุ๊บ ก็จะไปเข้ามาตรา887เห็นไหมที่ว่าผู้รับประกันภัยต้องรับผิดเมื่อ ผู้เอาประกันภัยต้องรับผิดชอบทางกฎหมาย เห็นไหม รับผิดชอบทางกฎหมายละบริษัทประกันก็ อ่ะคุณจะเรียกร้องเท่าไหร่ ก็เป็นไปตามเกณฑ์นี้คือเพื่อจำนวนวินาศภัยที่แท้จริง คุณก็ตีราคามาให้อู่ตีราคามาค่าซ่อมเท่าไหร่ ค่าอะไรเท่าไหร่ค่าแรงเท่าไหร่ ดูแลกันมา ถามว่ามีแค่นี้ไหมค่าสินไหมทดแทนไม่ใช่ ถ้าเป็นรถคู่กรณีนะครับท่านนึกภาพตามนะถ้าเป็นรถคู่กรณีนะเราไปชนเขาเนี่ย ตั้งแต่วันที่ชนเนี่ยรถเขาเสียได้ใช้รถไหม ไม่ได้ใช้ละต้องเอาไปเข้าอู่ละเอาไปทิ้งไว้ที่อู่กว่าจะซ่อมเสร็จ สมมติซ่อมเสร็จเรียบร้อย2 เดือน 2 เดือนนั้นเราไม่มีรถใช้ ผู้เสียหายเนี่ยคู่กรณีเราเนี่ยอยู่ดีๆเนี่ยขับรถไปดีถูกรถชนอ่ะ ไม่มีรถใช้เนี่ยเขามีสิทธิ์ไปเช่ารถไหมครับ มีสิทธิ์ไปเช่ารถ นะเขามีสิทธิ์ไปเช่ารถเพราะนั้นค่าเสียหายจากการเช่ารถเนี่ย ก็ถือว่าเป็น ความวินาศภัยชนิดหนึ่ง เขาเรียกร้องจากบริษัทประกันภัย แต่ว่าคู่กรณี นะครับเอาแล้วรถเราล่ะ รถเราก็ชนอ่ะรถเราก็ซ่อมอ่ะไม่ได้ใช้รถเหมือนกันเรียกได้ไหมครับ เราเรียกไม่ได้ ทำไมถึงเรียกไม่ได้ ที่เรียกไม่ได้เพราะ เราก่อเหตุเอง นะเราขับเองนี่ใช่ไหมเมื่อเราขับเองปุ๊บเราไปเกิดเหตุรถไปพลิกคว่ำไปเสียหายไปอะไรเราผิดไหม เราผิดเรามีส่วนผิดนะเมื่อเราผิดแล้วเนี่ยเราผิดพลาดแล้วเนี่ยเราจะไปเรียกค่าเสียหายจากการผิดพลาดของเราเองได้ไหม ไม่ได้ไม่เป็นธรรมเห็นไหมครับนะเพราะจำไว้นะครับนะถ้าเป็นรถประกันเนี่ยรถของเราเนี่ยเราเสียหายเนี่ยเราเรียกไม่ได้ เพราะมันไม่ใช่ สิทธิเรียกร้องตามสัญญาประกันภัยเพราะเราเสียหายเอง สิทธิเรียกร้องตามสัญญาประกันภัยที่จะเกิดขึ้นเนี่ย มันจะต้องเป็นหนึ่งในสัญญาสองในความรับผิด ในสัญญาก็คือสมมติเราประกันรถคันนี้ไว้ รถคันนี้คว่ำรถคันนี้ชนรถคันนี้เสียหายซ่อมให้อันนี้ในสัญญาบริษัทซ่อมให้ แต่ถามว่าถ้าเราไปเกิดเหตุเราผิดอ่ะ เราก่อเหตุเองอ่ะเราเรียกค่าที่เราไม่ได้ใช้รถไม่ได้เพราะเราผิดแต่คู่กรณีเขาเรียกได้เพราะอะไรคู่กรณีเขาเรียกได้ทั้งค่าซ่อมรถและค่าที่เขาขาดการ ใช้รถเพราะ บริษัทประกันต้องร่วมรับผิดกับผู้ประกันที่ไปชนเขา เพราะเป็นประกันความรับผิด ไหมครับตรงนี้แหละครับเนี่ยอันนี้ที่ท่านจะต้องเอามาทำความเข้าใจตรงนี้แล้วก็เอาลงมาใส่ในวงเล็บหนึ่งว่า ชดใช้จำนวนค่าเสียหายที่แท้จริงเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเวลาตั้งคำถามเราก็จะถามว่า รถเราประเภทหนึ่งเนี่ยเราไปชนคู่กรณี ปรากฏว่าตำรวจชี้ว่ารถเราเป็นฝ่ายผิดละ อู่ของเราประเมินค่าซ่อมรถเราเนี่ย 50,000 ประเมินค่าซ่อมให้รถคู่กรณี 30,000 รถเราใช้เวลาซ่อม2 เดือน รถคู่กรณีใช้เวลาซ่อม2 เดือนเหมือนกันเท่ากัน เมื่อซ่อมเสร็จ ต่างฝ่ายต่างจะเรียกร้องค่าขาดการใช้รถ เราก็จะเรียกคู่กรณีก็จะเรียก เพราะนั้นถามว่าค่าเสียหาย ก็คือค่าสินไหมทดแทนเนี่ย ที่จะเรียกร้องมีอะไรบ้าง เห็นไหม เราก็หยิบยกขึ้นมาอ้างแล้วว่า หน้าที่ในการชดใช้ค่าเสียหายทดแทนของบริษัทประกันภัยเนี่ยบริษัทต้องชดใช้ดังนี้ นะชดใช้เมื่อเกิดเหตุวินาศภัยตามจำนวนวินาศภัยที่แท้จริงนี่คือหลักกฎหมาย วางละหลักกฎหมายวางปั๊บตามโจทย์ บอกว่ารถคันนี้ประกันประเภทหนึ่ง รถคันนี้เอาไปชนกับคู่กรณีเกิดเหตุวินาศละวินาศภัยละเกิดเหตุขึ้นละเมื่อเกิดเหตุวินาศภัยขึ้นตำรวจพนักงานสอบสวนชี้ว่าเราเป็นฝ่ายผิดเพราะนั้นเราต้องรับผิดกับคู่กรณี เป็นไปตามการประกันความรับผิดนะรถเราเสียหายเป็นไปตามหลักของการประกันภัยรถยนต์บริษัทต้องรับผิดชอบรับผิดชอบอะไรบ้างหนึ่ง ค่าซ่อมของเรา 50,000 บาทต้องรับผิดชอบไหม ต้องรับผิดชอบเพราะชดใช้ตามความเสียหายที่แท้จริง สองค่าซ่อมรถคู่กรณี 30,000 บาทบริษัทก็ต้องรับผิดชอบตามความเสียหายที่แท้จริง สาม รถคู่กรณี ใช้เวลาซ่อม2 เดือน ระหว่าง2 เดือนเขาไม่ได้ใช้รถเขาต้อง ไปเช่ารถมาใช้ ค่าเช่ารถ วันละ600 บาทสมมตินะวันละ600 บาท เช่ามา2 เดือน ตกเท่าไหร่ครับตี30 วัน1 เดือนนะ30 วันปุ๊บก็ วันละ600 30 วันก็ 18,000 นะ 18,000 2 เดือนก็ 36,000 เนี่ยไหมนี่คือค่าเสียหายที่เขาสามารถเรียกร้องได้ รถของเราเสียหายเหมือนกันไม่ได้ใช้2 เดือน ผู้เอาประกันภัยจะเรียกค่าขาดการใช้รถได้ไหม เรียกไม่ได้เพราะอะไรเพราะ บริษัทประกันไม่รับประกันความรับผิดของผู้เอาประกันภัยเพราะผู้ประกันภัยก่อเหตุเอง นะบริษัทประกันไม่ต้องรับผิดกับเขานะเราก็แจกแจง ได้ละอันนี้วงเล็บหนึ่งครบตามนี้ แล้วถ้าเกิดมันมีแค่วงเล็บหนึ่ง มันง่ายไป นะเขาก็เลยมีวงเล็บ2วงเล็บ3มาอีกนะ วงเล็บ2ว่าไง วงเล็บ2บอกว่า ถ้ามีความเสียหายเกิดขึ้นกับทรัพย์ที่ทำประกันเนี่ย คือบ้านหรือรถเนี่ยนะทรัพย์ที่ทำประกัน